โอเคนะครับ ก็ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ในตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กับ Game Web อีกเช่นเคยนะครับ ชื่อเกมว่า TrollFace Quest นะครับผม โอเค มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ก็ดูจากหน้าก็น่าจะรู้ถึงความกวนของเกมนี้แล้วนะครับผม มีภาค2ด้วยนะครับ แต่เราไม่เล่นนะครับ เราเล่นภาค1ก่อนนะครับ โอเค กด start ไป
Do you like games? I want to play a game with you.
โอ้โห
Off TV to get to the next level.
แค่ไม้ตัว นี้ก็หน้าแบบนี้แล้วครับ ให้เราturn off TV นะ ก็คือปิดทีวีนะ เพื่อไปเลเวลต่อไปนะครับ เนี่ยมีการแนะนำการเล่นด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ให้เรากดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย แค่เริ่มมาก็เอาแล้วอ่ะเนี่ย สายสีแดงครับ แล้วให้เราตัดสายไหนเนี่ย สายเขียว มีตรงอื่นให้เรากดอีกไหมครับ ตอนนี้ไม่มีนะครับ แต่เขาให้เรา turn off นะครับ turn off ก็ต้องปิดนะครับ ไอทีจะผ่านก็ผ่านนะครับ มันมีเหตุผลไหมเนี่ยเกมเนี้ย เริ่มจะเครียดก่อนจะเล่นนะครับ โอเคครับ เน็กครับ เดี๋ยวผมมีลางสังหรณ์นะ ถ้าเกิดกินไอ้สองอันเนี้ย ผมว่าผมไปแน่นอนครับ ขึ้นสวรรค์แน่นอนครับ แต่มันก็มีให้กดแค่2ปุ่มเท่านั้นเองนะครับ เอาครับ เม็ดสีฟ้าก่อนก็ได้ นั่นไง ไม่แน่ครับ เม็ดสีแดงอาจจะรอดนะครับ ไม่รอดเหมือนกันนะครับ หาต่อไปครับ อันนี้เป็นเกมคลายเครียดนะครับ คลายเครียด What คลายเครียดมากเลยคลายเครียดคลายเครียดแบบสุดๆ ร้องไห้เน็ก อันนี้ครับ เข้าน้ำ ประตูล็อกครับ นี่ครับกุญแจมีเดี๋ยวไอเกมเนี้ยมันเคย ตรงกับหลักความเป็นจริงหรือเปล่าครับ ไม่แน่ครับ อันนี้อาจจะตรงก็ได้ ใครเขาสอนให้เอา กุญแจมาทิ่มหน้าตาย จะร้องไห้ จะร้องไห้ รีสตาร์ทแป๊บ เข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำหญิงเนี่ยครับ เข้าไม่ได้ นี่ครับ ทางเลือกสุดท้าย ฉี่ตรงนี้ครับ ต้นไม้มันอุตส่าห์โตมากินเราอีกนะ มีอะไรนอกเปลี่ยนป้าย เป็นห้องน้ำชายแล้ว อย่าบอกแล้วว่าเข้าได้ <gasps> ผมเนี่ยเครียดจริงๆเลย โอเคครับกด F ครับ ด่านนี้ครับ มันก็คงง่ายๆครับ มันคงให้เราง่ายมั่ง แก๊สพิษ อ่ะ คราวนี้มีผ้ามาปิดแล้วนะครับ อ่ะ ก็ผ้าครับ แล้วหรือว่ามัน อ๋อ มันต่อทางอื่นได้ป่ะครับ มันบังคับต่อด้วยนะ เดี๋ยว มันเปลี่ยนได้หลายหน้า ทำไมมันเปลี่ยนได้หลายหน้า ผมว่าน่าจะเป็นหน้ากากกันแก๊สนะ ถ้าเกิดตามหลักความเป็นจริง แต่เกมนี้มันจะใช่เหรอ เดี๋ยวมันหน้ากากรั่วเงี้ย เริ่มระแวงแล้วเนี่ย ไป โอ้โห ผ่านเนี่ย สุดยอด เรากำลังโดนไฟลนนะครับ ก็ต้องเอาก้อนเมฆมาดับไฟครับ เมฆฟ้าผ่าด้วย คนป่าช่วยหน่อย ช่วยยิงให้ตายเลยครับ <sighs> มันมีตรงไหนวะ คลิกกองไฟเงี้ย เป่า เอ้ย เป่า
Oh no!
ฉีดดับไฟ เดี๋ยวมีเหตุผลนะครับ ผมชอบเกมนี้นะ โอเคครับ วัวก็ต้องคู่กับสีแดงนะครับ What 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 รีสตาร์ทไปครับ แหมเขาห้ามฆ่าวัวนะครับ งั้นเราก็เอามีดออกนะครับ แล้วก็ให้คุณวัวเขาผ่านไปนะครับ พาย ก็ไม่ผ่าน เกมนี้มันต้องมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดนะ เฮ้ย อะไรอะ มันเป็นซิป มันบั่นทอนสมองมากครับเกมนี้ อย่าลืมหามาเล่นกันได้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมพูดอะไรผมไม่รู้เรื่อง เอาเป็นว่านะครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเรามาปวดหัวด้วยกันนะครับ โอเคครับ นิกไปครับ มันให้เรากดอะไรเนี่ย ให้กดอะไรครับ เดี๋ยวนี่ครับ กระทะ เอาไป ว้าว <sighs> รู้สึกเครียด โอเคครับ แหมมีอะไรตามหลังเรามา ให้ไปยังจุดสีเขียวใช่ไหมครับ ไปเลยครับ ไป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  ไปสิครับ แน่รอด รอดตรงไหน อ่ะงั้นคราวนี้เราลองอยู่เฉยๆดูครับ รถระเบิด เฮ้ยเดี๋ยวผมสังเกตได้แล้วครับ รถมันมีสองสีนะครับ นี่เห็นไหม น่าจะเอาด้านที่มันเป็นสีเขียวเข้าอย่างเดียวนะครับ ห้ามให้สีแดงโดนนะครับ อ่ะลองดูครับ ลองดู น่ะ โอ้โห มา เริ่มมาแล้ว สมองเริ่มกลับมาแล้วครับ โอเค กด next ไปครับ มันจะดับไฟยังไงตรงเนี้ย โดนไฟช็อตตายแน่ครับ อ่ะ ลองเดินไปดูกันครับ เดี๋ยวเผื่อมันจะมีปุ่มให้เรา กดกู้สายไฟนะครับ มีป่ะ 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 เฮ้ย เดี๋ยว เอา
What?
เอา What มันเกิดอะไรขึ้น เดินผ่านเฉย เครียด จะร้องไห้อะ คลิก โทเฟสนะครับ 10 ครั้งนะครับ โอเค กด 1 2 3 4 5 7 9 10 ถ้าเกิดไม่ใช่ตัวนี้ก็ต้องตัวข้างๆครับ 1 2 3 4 5 7 9 10 อ๋อ นี่ครับ ขีดเส้นใต้มาอย่างเรียบร้อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคครับ Level complete นะครับ <sighs> ไปครับ next ครับผม อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรากดก้อนหินลงมาคนก็น่าจะ ก้ม แล้วก็ตัว นี้สองตัวน่าจะเป็นตัวค้ำนะครับ ลองดู ทฤษฎีดีมากครับ อ่ะ โทรขอความช่วยเหลือครับ 50 50 ครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ย เดี๋ยว มันกดปิดได้ มันต้องสต็อปแน่นอนครับ เป็นการหยุดก้อนหิน ที่ดีที่สุดนะครับ <laughs> เครียดยังไงไม่รู้ มันมีตัวอื่นนอกจาก กลับไปหน้า วิน ผมเริ่มงงกับเกมนี้แล้ว นี่ครับเดี๋ยวผมว่าต้องมีอะไรผมอ่ะอันแน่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 ไม่มีอ่ะ อันแน่อ้าวไม่มีครับไม่มีครับ ทางสะดวกครับแล้วจะมีทางนี้ไม่ให้เราทำไมครับมันอาจจะมีกับดักอยู่ตรงข้างบนตรงนู้นนะครับงั้นเราต้องลงตามที่เขาบอกมานะครับ เยี่ยม โอเคครับ next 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 อ๋อสงสัยว่าต้องให้เราเลื่อนตัวนี้นะครับนี่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ครับไปนี่ครับแล้วมากดคลิกที่ next ครับ next next level แหมไม่ได้ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ next อ๋อนี่ครับโอ้โหซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองครับปุ่ม next นี่ครับ ผ่านทันทีครับ ฮ่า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  เป็นเกมที่บั่นทอนสมองผมมากว้าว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  เอายิงปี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  อ๋ออันล่างอาจจะเป็นตัวหลอกนะครับ คราวนี้นะครับเราต้องขึ้นไปยิงตัวบนนะครับ เพื่อให้รถผ่านไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับเพราะอันนี้มันเป็นตัวล่างนะครับมันต้องเป็นตัวบนแน่นอนครับ ไม่ใช่ มันอะไรเนี่ย หรือว่า มันคงให้เราคลิกที่ก้อนหินนะ คงใช่นะครับ ใช่จริงเลย มัน เกมนี้มันไม่มีเหตุผล โอ้ยไม่เกณฑ์ขึ้นไม่เกณฑ์ขึ้นโอ้ยปวดหัวปวดหัว ป่วยแน่เลย เน็กไปครับ เฮ้ยก้อนหินโอ้โหโอ้โหมา ไอตัวแท่งเหลืองดำนี่มันเคยช่วยอะไรเราได้ไหมเนี่ย เอาใหม่ครับ เขาอาจจะให้เรากดตอนที่มันมาแล้วครับนี่ครับ อ๋อลองดูอีกครั้งครับเขาอาจจะให้เรากดตอนที่มันผ่านมาแล้วครับ แบบก้อนหินมันจะกระเด้งนะครับ ไม่เด้งด้วย มันอันไหนเนี่ย คลิกที่ก้อนหินเหรอ บ้าเปล่า บ้า เกมนี้มันบ้า ร้องไห้แล้ว กดเน็กครับ โอ้ green button 100นะครับก็กด100ครั้งแล้วไม่เชื่อกดสีแดง โอเคครับผมเชื่อละ อันแน่มีหลอกอะไรเปล่าไม่มีครับ ให้กดตรงนี้เปล่าไม่ใช่ครับตรงนี้ถูกแล้วนะครับ ไปครับไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ไปเรื่อยๆครับการเดินทางที่ยาวนานนะครับ จะครบ100ครั้งนะครับอาจจะเป็นด่านที่เขาแถมมาให้ง่ายๆครับให้เราผ่านแบบสบายๆนะครับในด่านนี้ โอเคครับ รู้ละ มันไม่เคยมีอะไรที่ผ่านมาแบบง่ายๆครับ <sighs> ไปเรื่อยๆครับ ผมจำได้ว่าครั้งที่2นะครับ มันจะเปลี่ยนสี 2แล้วครับ เปลี่ยนสี โอเคครับ ผ่าน เยี่ยม กด next ไปครับ ผมว่าขวดไหนก็ตายหมดอะ จริงๆนะ แต่เราไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ ลองดูครับ ขวดแรกผ่านไปแล้วนะครับ ขวดที่2นะครับ คลิกที่ตัวได้ไหม เดี๋ยวเผื่อมันจะ แหวกข้างหลังนะครับ เป็นกำแพง ไม่ได้ครับ หรือว่ายืนเฉยๆครับ ลองดูครับ อันนี้ลองยืนเฉยๆดูนะครับ เอาละครับ เหลือความหวังสุดท้ายของเราคือ2ขวดนะครับ แฮ่ดื่มเข้าไปครับ ดื่มเข้าไปครับ ไม่ หรือว่า มันต้องมีปุ่มอะไรให้เรากดเลยครับ อย่างเช่นปุ่มที่มันจะทำให้มันเด้งกลับอย่างเงี้ยครับ เฮ้ย เดี๋ยว เห็นปุ่ม เห็นปุ่ม แต่กดไม่ทันครับ เดี๋ยวลองดูแล้วคราวหน้าครับ ผมว่าผมเห็นปุ่มแล้ว น่าจะใช่นะครับ เป็นปุ่มที่สั่งให้มันหยุดนะครับ เพราะถ้าเกิดเรายืนอยู่เฉยๆเราก็ตายนะครับ อันนี้ ลองดูครับ ผมจะจ้องตรงปุ่มเลย มาแล้ว ยาฮู เย้ โทเฟส10ครับ ก็10อันนะ กด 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 แล้วไหนอีกอันหนึ่งครับ ภายใน10วิต้องคลิกให้ได้10 โทเฟสนะครับ หรือว่ามันจะเป็นรูปอื่นนะครับ ที่ซ่อนตัวนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะกดทุกรูปเลยนะครับ ไม่ใช่หมดเลยนะครับ มันอยู่ไหนอะ เอาละคราวนี้ มันก็มี9นะครับ มันอยู่ตรงไหนอีกรูป ข้าเจอเจ้าแล้ว ข้าเจอเจ้าแล้ว <gasps> ใช่จริงๆด้วย กด next ไปครับ ผมเริ่มไม่ไหวกับเกมนี้ละ กระโดดเฉยๆใช่ไหม โอเคครับ กระโดดเฉยๆนะครับ สำหรับคราวนี้ โอ้โห บอกเลยเป็นด่านที่ง่าย เลื่อยมาจากไหน เลื่อยมันมาจากไหน โอเค คราวนี้ก็โดดไปครับ ผมเชื่อมั่นนะครับ คราวนี้เราไม่ต้อง ทำอะไรเลยครับ ปล่อยมันไปครับ ปล่อยมันไป นั่นไง ผ่าน เกมนี้มันมีเหตุผลครับ มันต้องใช้หลักทางฟิสิกส์ เคมีชีวะ คณิตศาสตร์ เป็นหลักที่เป็นผสมผสานนะครับ ระหว่างศาสตร์วิชาต่างๆนะครับ เพื่อมาหาข้อมูลในเกมนี้ครับ ไปหมดแล้วสมอง ตึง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  แล้วเราจะ โอ้รวบหมด รวบหมดไม่ได้ครับ มันทำไงครับ รวบจากข้างหลัง จะให้กดตรงไหน 1 2 3 4 กดที่ตัวคนนะ กลุ่ม ผมนะกลุ้มใจจริงๆ ให้เรากดอันนี้ใช่ไหม โอเค แล้วเปิดโตตัส เปิดโตตัส โอเค Do you like game? <laughs> จะเล่นเกมอีกแล้ว วิ่งหนีแล้วครับ โอเคครับ โอ้โห สำเร็จนะครับ complete นะครับ ก็ถ้าเกิดสำหรับเกมนี้นะครับ <laughs> ถ้าเกิดใครอยากจะให้ผมเล่นอีกนะครับ ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่นนะครับ ในภาคที่2 ภาคที่3 หรือภาคต่อๆไปนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปพักสมองก่อนนะครับ โอ้ย เกมนี้มันบั่นทอนแล้วก็ทำลายสมองผมมากนะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ว่าเอาอีกนะครับผม บ๊ายบายจ้า